สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วงยาย่าบิวตี้นะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าไปไหว้พญานาคนะคะ วันนี้ก็จะชุดแดงๆไปไหว้พญานาคเผื่อจะได้อะไรแดงๆมาบ้างนะคะ วันนี้ก็หลังจากที่ก็เหมือนเดิมนะคะ ที่เราดงบำรุงหน้าเสร็จแล้วก็มาใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ซับนิดๆซับความมัน เพราะว่าครีมบางตัวอาจจะมีความมันอยู่บ้าง เพราะว่าโดยพื้นฐานเราคนเนี่ยคือเป็นคนที่หน้ามันอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่ลงครีมที่หน้ามันอะไรมันก็จะทำให้มันอาจจะ การแต่งหน้ามันก็จะแบบมันมัน ลงแป้งไปมันอาจจะเปลืองหรือว่ามันความมันอ่ะเนาะมันอาจจะทำให้หน้าไม่เนียนอ่ะแล้วก็พยายามใช้ให้หน้ามันเป็นเป็นหน้าธรรมดา ก็พยายามพยายามซับมันออกความมันออกไปไป จะได้ แต่งหน้าง่ายขึ้นแล้วก็ การลงรองพื้นลงแป้งก็จะง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าทำไมมันต้องเช็ดมันออกว่าเดี๋ยวเราแต่งหน้าไปเช็ดหน้าไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวหน้าก็มันใหม่เดี๋ยวน้ำมันที่หน้าเราก็ออกมาเหมือนเดิมเพราะเป็นคนที่หน้ามันมาก แต่คนที่ รักษาผิวหน้าตลอดขัดหน้านวดหน้าประจำมันก็เลยทำให้ แป้งติดทนดีเวลาเราแต่งหน้าน่ะคือเครื่องสำอางติดทนดีมากแล้วก็เวลาเราใช้ ทำงานก็คือ เครื่องสำอางเราจะ เป็นยังไงล่ะคือมัน ค่อนข้างจะ มีมาตรฐานเกี่ยวกับของดีเอาง่ายๆคือของค่อนข้างจะมีเป็นแบรนด์อะไรเงี้ยเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ประมาณเนี้ย มันก็จะดีกว่าแบรนด์ปกตินะแบรนด์ street brand ตามข้างถนนตลาดนัดแต่ว่าข้างถนน ข้างถนนตลาดนัดก็ใช้ได้นะมันก็ ใช้ได้เป็นบางตัวบางตัวก็ดีมากบางตัวก็ราคาดีราคาดีแล้วก็คุณภาพดีกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ก็มีอันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะคะ ก็ดูความเหมาะสมของตัวเองกับเงินในกระเป๋าตัวเองนะคะ ตอนนี้เทรนด์พญานาคมาแรงมากนะคะ ทุกที่ทุกวัดก็มีพญานาค ทุกทิศทั่วที่ประเทศไทยก็มีจะมีพญานาค จะดังมาก ยิ่งภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยภาคตะวันออกคือดังมากเป็นอะไรที่แบบเป็น สิ่งที่คู่ควรมากคู่ควรกับ ชุมชนกับพื้นที่อะไรประมาณเนี้ยกับชาวบ้าน เป็นอะไรที่ใกล้ชิดกับชาวบ้านพญานาคเนาะเพราะว่า อืมอย่างภาคอีสานเนี่ยเป็นคนอีสานใช่ไหมคือภาคอีสานอะ ตามวัดยิ่งตามประตูโบสถ์ว่าตามโบสถ์บันไดโบสถ์ทางเข้าวัดอะไรเงี้ยก็จะส่วนมากก็จะมีพญานาคอยู่ ฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนทางภาคอีสานมากนะคะพญานาคคนอีสานก็จะเชื่อมากยิ่งทางหนองคงหนองคายอุดรอะไรเงี้ยบึงกาฬเนี่ยโหยิ่งหนองคายนี่เยอะมากคนนี่ชอบมาก แล้วก็ เนาะก็อย่างว่านะมันเป็นความเชื่อบุคคลมันเป็น อ่าอะไรนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนแต่ละพื้นที่ ทำแล้วสบายใจเราก็ทำเนาะ เราว่าแล้วเราสบายใจก็ทำใครไม่สบายใจก็ไม่ต้องไหว้ ก็คืออย่างอย่างคุณแม่มดดำนะอย่างมดดำเนี่ยคือเขาจะอะไรกับพญานาคมาก คือเขาขอเขาได้เลยแล้วก็เห็นเลยก็แบบคือเขาสัมผัสได้เลยอ่ะ เพราะตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อ แต่คือพอมันสัมผัสมาแล้วคือมันเจอกับตัวแล้วก็ก็จะเชื่อเนี่ยคนส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะตอนแรกก็ไม่เชื่อยิ่งคนรุ่นใหม่เงี้ยก็จะไม่เชื่อ ว่าพญานาคมีจริงอะไรมีจริงอะไรอย่างเงี้ย บาปบุญคุณโทษมีจริงคนเด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยเชื่อนะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยมันก็ดีอย่างมันก็ทำให้คนอย่างคนบ้านนอกสมัยแต่ก่อนก็คือทำให้คนเป็นคนดีเนาะแล้วก็ทำให้คนบ้านนอกไม่ค่อยเอาเปรียบกันไม่เหมือนเด็กสมัยนี้นะ ไม่กลัวแบบคุณโทษจะโกงจะเกิดอะไรกันง่ายมากยิ่งออนไลน์นะโกงง่ายมาก แล้วกฎหมายบ้านเราก็ไม่ดีมันก็ไม่โอเคด้วยอะไรเงี้ย เก็บกรอบหน้าก่อนนะคะ คนมันคนสมัยแต่ก่อนเขาจะเป็นคนกลัวบาปกลัวกรรมอะไรเงี้ยเพราะเขาจะอยู่ใกล้ชิดกับวัดใกล้ชิดกับศาสนาอะไรเงี้ยก็จะมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรเงี้ย ก็ถ้าคนทำไม่ดีเดี๋ยวพญานาคต้องลงโทษอะไรประมาณนี้เขาก็จะคิดอย่างนั้นเนาะ ก็คือทำให้คนสมัยก่อนเขาอยู่กันแบบปกติสุขก็จะไม่ค่อยมีโจรขโมยอะไรเท่าไหร่ สมัยแต่ก่อนที่บ้านนะเปิดประตูบ้านไปคนก็ไม่ขึ้นนะจริง ก็จะมีร่างทรงพญานาคอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบไปไหว้พญานาคไปขอพรกันเนาะ ไปแก้บนอะไรอย่างเงี้ยคำชะนงคำชะโนด ลงไฮไลท์ก่อนนะคะ ใครสบายใจจะไหว้ก็โอเคนะคะ แต่ส่วนมากคนก็ไหว้เนาะคนพุทธส่วนมากคนไทยพุทธส่วนมากก็ก็นับถือไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอหงขอหวยกันเนาะ อันนี้เล่นไม่เล่นหวยไงจะไม่ขอหวยเขาก็ว่าร่ำรวยขายของดี เงินทองไหลมาเทมานะคะอะไรเงี้ยก็จะขอพรแบบนี้ ทำมาค้าขึ้น แต่บางคนก็ขอโหอย่างคำชะโนดโหไปทุบไปคากันไปขูดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคือบางคนก็ได้จริงนะ อันนี้ดวงใครดวงมันบุญพาวาสนาส่งใครถ้ามันว่าไม่ได้เนาะ มันก็คงอย่างนั้นแหละ เราดวงไม่ถูกหวยอ่ะขนาดฟันแม่งจะตายยังไม่ถูกเลยวันนั้นฝันว่าเจ้าที่ที่บ้านบอกว่า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดยังไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกหรอก ออกข้างบนค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไปก็แค่นั้นก็ไม่ถูก ให้ไปเล่นบนดินหวยใต้ดินก็ไม่อยากเล่นนะคนไม่ชอบเล่นหวยไม่ชอบการพนันเท่าไหร่ ลอตเตอรี่ก็คือก็ซื้อบ้างแต่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อด้วยแหละ ส่วนมากจะบอกคนใกล้ตัวให้ซื้อมากกว่า ไม่มีความรู้สึกว่า เออ ซื้อหวยไม่เคยถูก เคยถูกนะตอนแรกๆสมัยแรกที่เล่นหวยแล้วถูกแบบถูกอลังการงานสร้างแบบถูกมา อยู่เฉยๆก็ถูกซื้อแบบซื้อบ้าซื้อบอกมาถูกซื้อแบบ ซื้อไปเขียนเลขผิดก็ยังถูกอะเออเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย ก็เลยงงกับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยก็เออ แต่คือคนก็บอกว่าคนคนที่เล่นหวยใหม่ๆเขาบอกว่าไอ้คนที่เล่นหวยอะ คนที่ไอ้เซียนหวยก็จะบอกว่าคนปกติถ้าคนที่ไม่ค่อยเล่นหวยเล่นใหม่ๆอะมันจะจะถูกมันจะทำให้เราติดไง แต่เราก็คนไม่ติดอะ ที่เล่นตอนนั้นก็คือเพื่อนชวนเล่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเพื่อนสี่ห้าคนก็เล่นทุกคนแล้วนางอยู่คนเดียวเวลาเขาถูกเขาเฮหมดเราเป็นหมาหัวเน่าอยู่คนเดียวก็เลยอ๋อซื้อก็ซื้ออะไรเล็กก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยที่ที่หน่อยห้าบาทสิบบาทก็โอเคอยู่ถ้าเยอะกว่านั้นก็ก็ไม่ไหวอะฮะ ลงแป้งนะคะอันนี้แป้งเรฟลอนนะคะ สีเนื้อ มีหนังสือพญานาคของอาจารย์ลักษณ์ค่ะยังไม่ได้เปิดอ่านเลยเดี๋ยวจะเปิดอ่าน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าพญานาคอะไรยังไงพญานาคจะมีเก้าตระกูลอะไรเงี้ย ในที่เห็นเห็นก็คือตอนนี้มีพญาพญานาคตัวสีธรรมดาแล้วก็สีดำนะคะ ตอนนี้พญานาคดำอ่ะกำลังฮิตมาก พญานาคดำองค์แรกๆก็คือที่วัด มีคลิปอยู่นะคะวัด ถ้ำผาพญานาคราชที่โขงเจียมอยู่ตรงทางขึ้นผาแต้มอ่ะสวยมากองค์ใหญ่มากแล้วก็สวยองค์ดำอยู่ในป่า คือไม่ถ้าคนไม่รู้จักก็คือเข้าไม่ถูกนะแต่ก็มีป้ายบอกอยู่นะเข้าไปคือเข้าไปแบบสวยมากยอมรับว่าสวยเข้าไปทึ่งแบบใหญ่มากมีคลิปอยู่นะลองไปดูนะเดี๋ยวจะ จับแปะคลิปไปให้ดูใครอยากจะอยากรู้ว่าเป็นพญานาคองค์แรกๆเลยค่ะ พญานาคองค์แรกๆตอนนี้คือที่ฮิตที่กำลังดังๆพญานาคองค์ดังองค์สีดำก็คืออยู่ที่กาญจนบุรีตอนนี้นะคะ กำลังดังกำลังฮอตมากคนก็จะไปเที่ยวไปว่าอาจจะแบบ ที่ดังได้ก็เพราะว่าอาจจะคนไปขอพรอะไรเงี้ยขอหวยแล้วก็โดนถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย เออก็เลยดังอะไรมีประมาณเนี้ยค่ะก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ตอนนี้ไม่เคยถูกหวยเนาะ บอกตรง ซื้อก็ไม่ถูกเขาบอกแล้วฝันแม่นมากเลยฝันเจ้าที่ว่าบอกว่า ซื้อหวยเรียกคนขายลอตเตอรี่มาหน้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ ให้ ซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอะไรเงี้ย เราก็ซื้อนะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แต่มันออกข้างบนอะลอตเตอรี่มันก็ไม่โดนไงก็ไม่ถูก ก็จบ เสียใจไหมไม่ค่ะ ว่าคนชอบทำมาหากินมากกว่า อุบลอะโขงเจียมอะพญานาคเยอะมากตามวัดวัดถ้ำคูหาสวรรค์ก็มีนะคะ วัดถ้ำคูหาสวรรค์อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยค่ะอยู่โขงเจียม วัดก็สวยนะเป็นมันอยู่ตรงหน้าผา แต่วัดเอ่อถ้ำผาพญานาคราชอยู่บนเขาเลย เข้าป่านะคะทางลาดยางก็ยังไม่ถึงครับเป็นทางดินธรรมดาเข้าไปเป็นทางเหมือนทางเข้าเข้าไร่เข้าสวนเข้าไร่อ่ะ ข้างนอกก็เป็นไร่ไร่สมันสับปะหลังเลยตรงนั้นละ แต่เข้าอีกทางหนึ่งนี่ตอนไปเข้าอีกทางออกทางอีกอีกทางหนึ่งจะเป็นสะพานไม้สะพานไม้บ้านนอกบ้านนอกแต่รถข้ามได้นะ แต่รถวิ่งสวนทางไม่ได้เล็กๆแล้วก็สะพานสูงมาก มีคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวจะแปะคลิปไปให้นะคะอยากดู แล้วก็เลยโขงเจียมไปอีกก็มีนะพญานาคที่เป็นอยู่บนภูเขาแล้วก็ชูคอสูงสูงใหญ่ๆองค์สีทองทองสีฟ้าๆอะไรเงี้ยนั่นก็สวย อุบลเนี่ยเยอะมากแล้วก็ ดังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากคนก็จะไปไหว้เยอะกราบไหว้เยอะ วัดถ้ำผาพญานาคราชอาจารย์ลักษณ์เคยไปนะ คือไปแล้วสัมผัสได้เลยว่ามันเป็น เรียกว่าเป็นแอ่งพญานาคเลยอ่ะ พระเจ้าอาวาสแกนิมิตเจออะไรเงี้ย นิมิตเห็นแล้วก็แบบมีน้ำทานน้ำไหลอะไรเงี้ยเออสวยใครไปลองไปดูนะตรงทางขึ้นไปเที่ยววัดเสร็จแล้วก็ไปแวะไปเที่ยวอันนั้นก็ได้ หรือไปเที่ยวผาแต้มก่อนแล้วลงออกจากผาแต้มมาแล้วก็เรามาเที่ยวก็ได้นะคะ ปัดปัดให้อ่อนๆนะคะ หัวคิ้วไม่ต้องเข้มนะหัวถ้าหัวคิ้วเข้มแก่ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปัดมัสคาร่านิดหนึ่ง มัสคาร่าก็จะหมดแล้วนะ ต้องไปซื้อใหม่ ให้หมดละ ห้างก็ไม่กล้าไปตรงนี้โควิดก็ระบาด พญานาคคือมีเกือบทุกวัดในเมืองไทยแต่จริงๆคือที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือที่นั่นนะคะ ก็ที่อย่างที่พูดไปที่ดังๆนะพญานาคดำก็เนี่ยมีตอนนี้ที่เห็นนะคะก็คือที่วัดถ้ำผาพญานาคราชองค์ใหญ่สวยมากบอกเลยใครไปไม่ผิดหวังสวยจริง แล้วก็ที่กาญจนบุรีกาญจนบุรียังไม่เคยไปนะเพราะว่าเขาเพิ่งดังใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ลงสีชมพูก่อนนะคะลงที่ท้องตาเลยจ้า กาญจนบุรีสีดำองค์ใหม่ก็ยังไม่เห็นนะตอนนี้ก็ยังดังเออดังที่เขาไปก็เป็นถ้ำเข้าไปด้วยนะเขาบอกไม่รู้แต่ยังไม่เคยไป เดี๋ยวจะหาโอกาสไปอยู่นะคะแล้วก็สีชมพูหนึ่งสองสามสี่โอ้สีชมพูมีเยอะมากไล่ได้ทุกสีเลยสีตะบะเนี่ย เพราะตามวัดตามวาอย่างวัดเจ้าอามเขาบอกแล้วก็มีนะ อ่า พ่อปู่ ศรีสุโธไปดูองค์สวยมากเลยเป็นองค์องค์หลวงปู่ศรีสุโธอยู่ก็มีพญานาคคลุมอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยพญานาคแผ่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยสวยมากองค์สวยมากอาจารย์ลักษณ์สร้างไว้ อาจารย์ลักษณ์เป็นประธานสร้างไว้สวยมาก แล้วก็ที่เห็นนะ ดอยสุเทพไงคะ ที่พระธาตุดอยสุเทพตรงทางบันไดก็เป็นพญานาคสวยมาก แต่ก่อนคือคนก็ยังไม่ได้สนใจเนาะพญานาคก็ยังไม่ได้อะไรเป็นที่ โจทย์จันเป็นที่ คือคนยังก็ยังไม่ได้นับถืออะไรเหมือนขนาดนี้คือยังไม่ได้บูชายังไม่ได้อินเทอร์ยังไม่ได้ดังแบบเออคนที่ต้องมาบูชาพญานาคอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะเพื่อแต่คือไปนานแล้วแต่สวยจริง ก็คือพญานาคก็เหมือนเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อ่ะมันเป็นตามวัดตามวาก็เหมือนแบบเป็น พระพญานาคที่คือจะเป็นการผ่านการจำศีลมาจนได้เป็นเทพแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็คือมาก็ถือปกปักรักษาพระพุทธศาสนาดูแล อ่าอย่างพระธาตุดอยสุเทพเนาะก็มีพระบรมสารีริกธาตุก็อยู่รักษาพระบรมสารีริกธาตุเพราะสารีริกธาตุบรมสารีริกธาตุสมัยแต่ก่อนเนาะเขา คนมีสตางค์คนรวยเวลาเขาสร้างพระธาตุอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเครื่องบรรณาการ เป็นแก้วแหวนเงินทองก็จะฝังไว้ด้วยแล้วก็บางทีอาจจะเป็นตรงยอดอาจจะเป็นทองคำแท้อะไรประมาณนี้ส่วนมากเป็นนะ อย่างที่พระธาตุหริภุญชัยก็เป็นนะยอดคือเป็นทองคำแท้ ไม่ใช่ทองคำทั้งองค์แต่คือยอดจะเป็นทองคำแท้ ก็จะมีพญานาคอยู่ปกปักรักษาสมบัติ รักษาสมบัติพระพุทธศาสนานะคะ ก็เห็นทุกที่นะจริงๆอ่ะ ตามวัดอะคือเห็นหมดเลยชมพูสองชมพูสาม สี่และห้าแล้วนะคะเนี่ย วัดพระแก้วมีไหมก็น่าจะมีนะ เพราะว่าพญานาคคือมันเป็นอะไรที่เล่ามาแต่พงศาวดารรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วอะ เนาะ ก็มันเป็นอะไรที่ เป็นความเชื่อเป็นศรัทธาเนาะ บั้งไฟมียังมีบั้งไฟพญานาคโลอีสานเวลาเขานับถือเขาไปดูกันเยอะแยะไหมแล้วก็ดังไปทั่วโลก เนาะเพราะอยู่ดีไฟผุดขึ้นมาจากน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตามวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเป็นกเป็นเพราะว่าสมัยแต่ก่อนแม่น้ำโขงเนาะไหลมาแบบยามาจากประเทศจีนนะคะนี่สีทองนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงรอยพับนะคะพับเบาๆ ไหลมาจากประเทศจีนแล้วก็คือมันเอาตะกอนมามาทับถมแล้วก็ตรงไหนเป็นแอ่งเป็นแบบ เป็นเหมือนชั้นน้ำตกอ่ะมันมามันก็มันก็ดันแล้วมันก็เกาะเกาะเกาะกองกันแล้วก็คือมันก็ไหลเป็นแก๊ส ก็เลยทำให้เป็นมีบั้งไฟพญานาค แต่ก็แปลกนะคะคือมีที่หนองคายที่เดียว อุบลก็มีนะแต่มีน้อยเนาะ ที่อื่นอะน้อยมีบ้างแต่น้อยแต่ว่า คือหนองคายเยอะมาก นี่ไม่เคยไปดูนะ เพราะว่าไม่มีโอกาสตังก็ไม่มี YouTube ก็ยังไม่ติดตังก็ยังไม่ได้เลยประมาณนี้ก็เลยยังไม่ได้ไปดูจริงอ่ะอยากไปดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะไม่มีแล้วใครมีโอกาสไปดูก็แนะนำไปดูนะบั้งไฟพญานาคไปดูลองพิสูจน์ดูซิว่ามันเป็นบั้งเป็นลูกไฟแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะรู้ว่าเป็นลูกไฟแบบไหน นี่สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้ม อยากให้ให้ทุกคนไปดูว่าเป็นลูกไฟแบบไหน แต่เขาบอกว่าเวลาจะไปต้องจองโรงแรมเลยนะ มันไม่มีที่นอนแล้วก็ต้องไปนั่งรอต้องไปจองที่นั่งแต่หัวค่ำงั้นไม่มีที่นั่ง เพราะว่าถ้าเราอยู่ด้านหลังเราก็จะไม่เห็นตอนลูกไฟมันขึ้นจากน้ำไงแต่ถ้าเราอยู่ข้างหน้าเราก็จะเห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้คือมันมีน้อยสมัยแต่ก่อนคือขึ้นเยอะมากปุ้ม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 เดี๋ยวนี้ ฟิวตุ้มนานๆจะเจอทีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือบางคนเขาก็บอกว่าเป็นการ จกตาเป็นการทำเอาเป็นการเหมือนทำบั้งไฟจุดไฟเหนือน้ำอะไรอย่างเงี้ยคนไปแต่คือมันไม่มีคนจุดมันไม่เห็นคนจุดไงมันก็เลยไม่รู้ว่าจริงปลอมแต่อยากใครเคยไปพิสูจน์มั่งลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ อยากรู้ว่าเป็นยังไงอยากรู้บรรยากาศเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย บั้งไฟเป็นยังไงบั้งไฟพญานาคเป็นยังไง แต่หนคนเข้าไปเขาก็เชื่อนะบางคนก็ไปทุกปีอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาว่างเขาก็ไปทุกปีอ่ะ อย่างที่พญานาคที่ไหนอะ นครพนมใช่ไหมที่ดังๆที่ว่าหันหน้าเข้าน้ำที่น้องแต้วอะไปรำแก้บนน่ะที่ว่าคนนั้นน่ะรวยมากเขาทำเขาอะไรได้สักอย่างเนี่ยคือเขาถูกหวยทำธุรกิจเขาจะรุ่งอ่ะเขาจ้างน้องแต้วตั้งกี่แสนน่ะ เขียนว่าประมาณสามสี่แสนน่ะไปรำถวายอะรำแก้บนน่ะ เพราะแต้วน้องแต้วเล่นนาคีไงดัง ดูสิเขารวยมากจนจ้างดาราไปรำอ่ะ เขารวยอ่ะอย่างพนมรุ้งก็มีพญานาคเป็นทางขึ้นนะคะใครเคยไปพนมรุ้งขนาดสร้างมาตั้งแต่ยุคไหนรุ่นไหนก็ก็ยังมีพญานาคเฝ้านะคะพนมรุ้งอ่ะปราสาท คือทุกทิศทุกที่ทั่วไทยพระพระพุทธบาทสระบุรีทางขึ้นพระพุทธบาทก็มีพญานาคเป็นหัวพญานาคเป็น อยู่ดามดาวใดขึ้นน่ะดูสิสร้างมันไม่ได้เพิ่งมีมานะบางคนเข้าใจว่าโอ้ยคนไทยมานับถืออะไรอย่างเงี้ยทำไมอย่างเงี้ยคือมันมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วแล้วเราเป็นความเชื่อต่อๆกันมาอยู่ดีก็จะไม่เชื่อมันก็ไม่ใช่นะ จะมา อันนี้ไม่บอกว่าผิดถูกเนาะ ปัดแก้มนะคะ เป็นความเชื่อมันเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลน่ะเราก็ไปห้ามใครไม่ได้เพราะว่าใครไม่ได้นะอย่าไปว่าเขาโง่อะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าคนโง่เขาอาจจะรวยกับเราก็ได้ คนที่เราด่าเขาไม่ได้คนโง่แต่เราคนที่เราด่าเขาโง่เขาอาจจะรวยกับเราก็ได้จะมากินเก่งกับเราก็ได้การไปไหว้พญานาคไม่ใช่คนโง่นะคะ คืออาจจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวต่อจิตใจเขาแล้วก็เขามั่งมีสีสุขร่ำรวยเพราะพญานาคอันนั้นคือว่าเขาไม่ได้นะคะ อยากทาชาแนลอีกมากเลยแต่เดี๋ยวลูกแฟนคลับจะบอกว่าทำไมทาแต่ชาแนล อันนี้เล็บร่อนนะคะ สีชมพู ตอนนี้คือพญานาค fever ค่ะ ใช่ไหมคะตอนนี้คือพญานาค fever คือมันไม่ใช่เพิ่งมีมันมีมานานแล้ว แต่คนอาจคือตอนนี้มัน fever อ่ะมัน คือใครๆก็อยากไปไหว้พญานาค ตั้งแต่มีนาคีนาคามานะนาคีก็ดังเพราะพญานาคนะคะเขาก็ไปไหว้บวงสรวงที่คำชะโนดนะเขาก็ไม่ใช่ไก่กานะว่าเขาดังแล้วเขาทำเขาไปไหว้เขาไปบนประมาณกันแหละ ก็ดาราไปเยอะมากเลยคำชะโนดนะเนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ว่าใครไม่ได้เนาะ แค่นี้เราก็ไปไหว้พญานาคได้แล้วเราก็ไปขอพรอยากได้เราก็ขออยากได้แก้วแหวนเงินทองความร่ำรวยเนาะเขาก็ให้พญานาคให้ปู่ศรีสุโธย่าประศรีปทุมมาประทานความร่ำรวยให้แฟนคลับทุกคนนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะตอนนี้ YouTube เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ปิดเหมือนปิดกั้นการมองเห็นมากแล้วก็อัพ อะไรบ้าบอคอแตกมากแล้วก็ไม่จัดลำดับคลิปให้ด้วยบ้าบอคอแตกมากนะคะวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ